วันนี้เราไปบ้านเพื่อนไปเฟอร์รี่เหมือนเดิม อันนั้นก็สะพานเมลเบิร์น ค่าตั๋วคนละยี่สิบดอลลาร์ครับก็ห้าร้อยหกร้อยหก ห้าร้อย ไปกลับยี่สิบเก้าแต่ว่าตอนกลับกับแท็กซี่ค่ะ อันนั้นวิลเลียมทาวน์ที่เราอยู่นะมันมันเป็นเกาะไงเป็นเกาะ
What do you think, Pete?
วันไหนที่ร้อนๆไปค่ะ บ้านเพื่อนมีสระว่ายน้ำ เออ
Hot?
เป็น เราอยู่มันเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไงมีเรือรอบแล้วก็ ข้างในก็เป็นเมลเบิร์น เมลเบิร์น ตรงข้ามกัน เรือใหญ่ส่งสินค้าอันนั้นก็สะพานเมลเบิร์น